แชร์เก็บไว้ แจกสูตรแชมพู ผมนุ่มข้ามวัน ดกดำข้ามปี ทำง่าย ไม่มีสารเคมี ยาสระผมที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน มีส่วนผสมของสารเคมี หลังสระแน่นอนย่อมมีสารเคมีตกค้างอยู่ไม่มากก็น้อย แล้วแต่ว่าใครใช้ยี่ห้ออะไร ถ้าใครพอมีเวลาว่างหรือวันหยุด ลองทำแชมพูเก็บไว้ใช้เองสิคะ ไม่ยาก ต้นทุนน้อย แต่ส่งผลดีต่อสุขภาพผมและหนังศีรษะ ด้วยสมุนไพรบ้านๆของเรานี่แหละค่ะ ใครสนใจสูตรฟรีๆ เอาไปลองทำเลย ส่วนผสม มะกรูด หนึ่งกิโล ดอกอัญชัน หนึ่งขีด ขิงสด หนึ่งขีด เบกกิ้งโซดา หนึ่งถุง น้ำสะอาด วิธีทำแชมพูผมนิ่มและดกดำ หนึ่ง ล้างมะกรูด ขิง ดอกอัญชัน ด้วยน้ำสะอาด จนแน่ใจว่าสะอาดดี โดยเฉพาะขิงต้องไม่มีดินติด สอง หั่นมะกรูด หั่นขิง เป็นแว่นบางๆ สาม นำขิง มะกรูด ดอกอัญชัน ไปต้มรวมกัน โดยใส่น้ำสะอาดให้ท่วมสมุนไพร ไม่ต้องให้สมุนไพรลอย ก็เหมือนหุงข้าวนะคะ ท่วมแค่หลังมือพอนั่นแหละค่ะ เพราะหากน้ำเยอะเกินจะไม่เข้มข้นนะคะ สี่ ตั้งไฟอ่อนๆถึงไฟกลางๆ ห้ามใช้ไฟแรง เพราะสมุนไพรจะค่อยๆซึม หากใช้ไฟแรงน้ำจะแห้งเร็ว ห้า สังเกตว่า ดอกอัญชันและมะกรูดเปื่อยยุ่ยแล้ว นำขึ้นจากเตา พักไว้ให้เย็น หก นำไปกรองเอาเฉพาะส่วนน้ำ เก็บใส่ขวดสะอาด ปิดฝาให้มิดชิด วิธีสระแชมพูผมนิ่มและดกดำ หนึ่ง แบ่งน้ำยาสระผมจากขวด เอาพอประมาณสำหรับที่จะสระพอนะคะ ใส่ในภาชนะ และตักผงเบกกิ้งโซดาลงไปหนึ่งช้อนชา คนๆให้เข้ากัน แล้วสระผมตามปกติ สอง ล้างผมออกให้สะอาด หลายๆคนอาจตกใจ ขณะที่ผมยังไม่แห้ง จะรู้สึกว่าผมกระด้าง เป็นปกติค่ะ รอให้ผมแห้งแล้วหวีหวีดูจะพบว่าผมนิ่มมากๆ แทบจะไม่ต้องใดเลยทีเดียว ประมาณว่าสวยเจิงตังอยู่ครบค่ะสาวๆ คำถามคาใจของใครหลายคน หนึ่ง ไม่ใส่เบกกิ้งโซดาได้หรือไม่ คำตอบคือได้ แต่ไม่ดีค่ะ ใส่เบกกิ้งโซดาจะให้ผลดีกว่านะคะ เนื่องจากน้ำสมุนไพรที่เราต้ม มีฤทธิ์เป็นกรดค่ะ หากสระเพียวๆ ผมจะแข็งมากๆ เบกกิ้งโซดา มีคุณสมบัติเป็นด่าง พอนำมาผสมกัน ก็จะทำให้มีฤทธิ์เป็นกลางสะคล่องคล่องค่ะ เหมือนยาสระผมที่ซื้อตามห้างสรรพสินค้านั่นเองค่ะ สอง ต้องแช่ตู้เย็นหรือไม่ คำตอบคือ สามารถเก็บที่อุณหภูมิปกติได้นานสองสัปดาห์ไม่เสียค่ะ ใครจะแช่ตู้เย็นก็ได้ไม่ผิดกติกาค่ะ สาม เติมสมุนไพรชนิดอื่นได้หรือไม่ คำตอบคือ สามารถเติมได้ตามต้องการค่ะ หากค้นพบว่าสมุนไพรชนิดนั้นมีคุณสมบัติที่ดีต่อสุขภาพผมนะคะ ขิง มีคุณสมบัติส่งเสริมการงอกของเส้นผม เหมาะสำหรับคนผมร่วงมาก หัวล้าน มะกรูด บำรุงให้เส้นผมแข็งแรง เป็นเงางามค่ะ ดอกอัญชัน มีแอนโทไซยานิน บำรุงหนังศีรษะ กระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตของหนังศีรษะ ช่วยให้ผมดกดำเป็นเงางาม สงสารเส้นผม ก็ต้องรักษาผมให้ห่างไกลสารเคมีนะคะ เพื่อเส้นผมที่นุ่มสวยและเงางาม เห็นทุกขั้นตอนการผลิตกันแบบนี้แล้ว เพื่อนๆทุกคน ลองทำดูนะคะ ขอขอบคุณสำหรับเนื้อหาจาก แทนผลบุรี ภาพ ยศยาทวีสุขพินโย อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ